ปัจจุบันบรรจุในโรงเรียนการบินทหารบก ศูนย์การบินทหารบก และตามกองร้อยบินกองพลทหารราบ อากาศยานรุ่นนี้มีภารกิจหลักในหลายด้าน เช่น การสนับสนุน ภารกิจการทหาร การฝึกนักบิน การส่งกำลังบำรุง การส่งกลับสายแพทย์ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยฉุกเฉิน ประเทศผู้ผลิตบริษัท ESB ประเทศสหรัฐอเมริกา จำนวนที่นั่ง 7 ที่นั่ง น้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุด 3,951 ปอนด์ ความเร็วสูงสุด 133 นอติคอลไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 246 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการสาธิตในการลำดับต่อไปนะครับ เป็นการสาธิตการใช้